สวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อเราเจอกันเราก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์ที่ สิบสี่ เรายังอยู่ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้เรื่องบ้านเรือนเคียงกัน หรือพูดให้เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆก็คือเพื่อนบ้านนั่นเอง และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพี่หนิงจะให้เด็กได้ไปเรียนรู้เรื่อง การปฏิบัติตนที่ดีต่อเพื่อนบ้าน จะมีอะไรอย่างไรนั้นเด็กๆไปชมกันเลยค่ะ
การปฏิบัติตนที่ดีต่อเพื่อนบ้านมีอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยนะคะ การปฏิบัติตนที่ดีต่อเพื่อนบ้าน ต้องรู้จักพูดคุยและทักทายกัน และยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อเจอหน้ากันนะคะ และก็ต้องรู้จักเอื้อเฟื้อแบ่งปันสิ่งของที่พอจะแบ่งปันกันได้ ที่สำคัญเราจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านของเราค่ะ
เด็กๆก็คงจะเข้าใจแล้วนะคะ ว่าเด็กๆควรจะปฏิบัติตนอย่างไร ถึงจะได้เป็นเพื่อนบ้านที่ดี และก็จะได้เป็นเด็กที่น่ารักนะคะ ควรจะปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านเราอย่างไรบ้างนั้น เด็กๆก็คงจะนะคะ คุณครูพี่หนิงมีเพลงมาฝากหนึ่งเพลง เด็กๆไปฟังเพลงกันเลยนะคะ แล้วก็หลังจากฟังเพลงจบแล้ว เด็กๆก็ไปอ่านบัญชีคำพื้นฐาน แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูพี่หนิงก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เพลงหมู่บ้านของเรา
หมู่บ้านของเราน่าอยู่ เราดูแล้วน่าชื่นชม ชาวบ้านช่างน่านิยม พวกเราระดมช่วยกันทำงาน ช่วยกันช่วยกันทำงาน ช่วยกันช่วยกันทำงาน หมู่บ้านของเราน่าอยู่ เราดูแล้วน่าชื่นชม ชาวบ้านช่างน่านิยม พวกเราระดมช่วยกันทำงาน ช่วยกันช่วยกันทำงาน ช่วยกันช่วยกันทำงาน หมู่บ้านของเราน่าอยู่ เราดูแล้วน่าชื่นชม ชาวบ้านช่างน่านิยม พวกเราระดมช่วยกันทำงาน ช่วยกันช่วยกันทำงาน ช่วยกันช่วยกันทำงาน
บัญชีคำพื้นฐาน หม้อ ตัว กล้วย หมอน ดิน เก็บ ปลา หมา ตลาด ตา หา ผ้าห่ม ปลา ขี่ แขน อาบน้ำ แตงโม แกง ดอกไม้ มะพร้าว
ฝึกอ่านคำพื้นฐาน กล้วย กอลออัวยอกลวย กลวยโทกล้วย อ่านว่ากล้วย เก็บ กอเอะบอเก็บ อ่านว่าเก็บ อาบน้ำ ออาบออาบ นอำนำโทน้ำ อ่านว่าอาบน้ำ ดอกไม้ ดออกอดอก มอไอไมโทไม้ อ่านว่าดอกไม้ แตงโม ตอแองอแตง มอโอโม อ่านว่าแตงโม
หนังสือแบบเรียนบ้านใกล้เรือนเคียง ให้เด็กๆนะคะสำรวจ ข้างๆบ้านซิว่าข้างๆบ้านเด็กๆมีเพื่อนบ้านไหมที่อยู่ใกล้ๆกันนะแล้วก็เราก็วาดภาพประกอบพร้อมกับบอกว่าการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเนี่ยควรปฏิบัติตนอย่างไรเราจะมาเขียนลงใน ข้อความตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนได้นะคะตรงนี้นะคะลูกเพราะว่าเด็กๆยังเขียนไม่เป็นนะคะอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่แนะนำว่าฉันจะปฏิบัติตนเป็นเพื่อนบ้านที่ดีอย่างไร คือถ้าเป็นคุณครูอย่างเช่นคุณครูก็จะ ไม่สร้างความเดือดร้อนไม่ส่งเสียงดัง เวลาอยู่บ้านก็จะไม่ส่งเสียงดังให้เพื่อนบ้านเกิดความรำคาญหรือไม่ก็เราอาจจะเป็นเรื่องของความมีน้ำใจ ช่วยเหลือแบ่งปัน กับเพื่อนบ้านนะคะตรงนี้ในส่วนของฉันจะปฏิบัติตนเป็นเพื่อนบ้านที่ดีก็คือ ตรงนี้ให้เด็กๆเขียนนะคะแล้วก็ด้านล่างนี้ที่เป็นพื้นที่ว่างอยู่ตรงนี้ เด็กๆก็วาดภาพเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยสำรวจ บ้านของตนเองและเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยวาด บ้านอาจจะอาจจะมีบ้านของเด็กๆก่อนอันนี้คุณครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะลูกเด็กๆอาจจะวาดสวยกว่านี้ก็ได้ อ่าถ้าบ้านของเรา อ่าอันนี้เป็นบ้านของเราใช่ไหมอ้าวแล้วก็มีเพื่อนบ้านถ้ามีเพื่อนบ้านเราก็อาจจะมีบ้านอีกหลังหนึ่ง เป็นเพื่อนบ้านอ่า วาดภาพอย่างอื่นเช่นต้นไม้ อะไรก็แล้วแต่นะคะที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านของเด็กนะคะเด็กๆก็วาดภาพต่อเติมได้เลยนะคะ